หลักการคือไม่มีหลักการ เราต้องเรียนรู้จากการที่เราทำเวลาเราอ่านตำราแล้วทุกคนก็เหมือนกับเข้าไปอยู่ในอุโมงค์แล้วก็ไปตามตำรา แต่พอถึงถึงจุดหนึ่งเนี่ยตำราเขียนไม่ทันในการสร้างระบบ เพราะฉะนั้นคุณต้องใช้วิชาไร้ระบบ คุณต้องเป็นจอมยุทธไร้กระบี่ คือคุณต้องสามารถเท่าทันทุกสถานการณ์ได้ ที่บอกว่าทำตรงข้ามตำรานี่ผมทำตรงข้ามตำราเยอะมาก เวลาช่วงที่คุณมีวิกฤตนะโอ้โหหมอพยาบาลนี่ลำบากมากต้องออกไปเสี่ยง แล้วลูกค้าก็ตื่นเต้น คู่ค้าก็ตื่นเต้น เพราะไม่รู้จะติดโรคหรือเปล่า นั่นจึงเป็นที่มาของสี่ป้องหนึ่งฉวย เราคิดเอง ทำเองในช่วงวิกฤต สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ชัยรัตน์ ปัณฑุรอัมพร วันนี้จะมาสอน Lead with Wisdom บริหารคนแบบนอกตำรา สิ่งที่สำคัญสุดก็คือขาสองข้างครับ ขาข้างหนึ่งเนี่ยเขาเรียกว่ายึดติดกับไม่ยึดติด เมื่อไหร่คุณไม่ยึดติดเนี่ยคุณก็จะสำเร็จครึ่งหนึ่งละ ถ้าเราอยู่ในตำแหน่งที่สูงกว่า หรือเราอาวุโสกว่า เรา ต้องตัดเชือกตัวเองเขาเรียกวิชาตัดเชือก ตัดเชือกตัวเองเพราะแต่ละคนเนี่ยคนนี้ก็จะมีเสาตัวเอง ผมเองก็มีเสาตัวนี้ เราต้องตัดตัวเราก่อน ตัวคูณเนี่ยมันเป็นคนที่สามารถคิด innovation ได้เรื่อยๆ ขณะที่ตัวตัวบวกเนี่ยมันชอบเป็น system เป็น perfectionist ทำไงอ่ะ ที่เป็น keyword สำคัญที่จะทำให้เขาอยู่กับเราโดยไม่ต้องใช้กิเลสใช้อะไร ก็คือทำไงให้เขาชีวิตดีกว่าเก่า วิชาใหม่คือการตั้งคำถาม พอยิงคำถามทำให้เขาเกิดความคิดแตกฉาน และเราได้เรียนรู้จากเขาด้วย เพราะว่าถ้าคุณต้องการเจริญเติบโตเป็น exponential growth คุณต้องทำแบบนี้ คือให้ให้เขาคิดของเขาเองไร้ขอบเขตทำสวนกระแสทำตรงข้ามตำรา ผู้นำมาสำคัญที่สุดคุณต้องอ่านเกมให้ขาด หวังว่าเรื่องราวของผมจะทำให้คุณไปได้ไกลกว่า